เวียดนามจ้า
ใส่แบบนี้เลย ปรึมปรึม
การ์ตูนเรื่องยังเนี่ย
เออสดชื่น
โอ้พี่เอิร์ธเหรอ
เออน่ารัก
พี่เอิร์ธสดชื่นไปดูพี่ยาก็หลุม
เออสดชื่น
ตีก๋วยเตี๋ยวหม้อนี้เท่าไหร่นี่
แล้วก็แบบใหม่ แล้วก็แบบกรู มีนิทาน
น้ำตาลเอ้ยทำไมคิดว่าเร็วกับ ไป ห่างเด้อ ไปซื้อมาม่ามากิน
ไปไม่นี่มา
แค่นักบอล แค่นักบอล
เล่านานมานี้สัก
เป็นไง ร้าน
ขนมจีนกับสลัดเลย
เบิดสดน้ำสดเนี่ย เอาน้ำมันไหน
เอา
พี่แกม ย่ามาดู
เอาปลาไหมเอาปลาอยู่อ่ะ
เป็นมานั่งกิน
มันใหญ่มากเลย
ตามแท้หรอ
ว่าไหนวะ
ถ้าเป็นมาเป็นจะกินอะไรนี่
อืม
อ๋อเล็กอะไร
น้ำ
อืม แล้วลานที่ว่าเราจะไปเล่นอ่ะมันแจกมาหรอ
โอ้ย
มันมีไฟอยู่นี่
ไปเราอยู่ไหน
เคลื่อนที่
อยู่ไหมฉัน ฝากไว้
ต่ออยู่เนี่ยทางอะไรวะ
ชัดแล้วเมื่อคืนนี้
ใช้ลำโพงเลย เราไม่มีไมค์แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ใช้ลำโพงแมว
สุกเลิศหนา สุกเลิศหนา กินปลาทูกัน ผัดผักนี่ได้เอาบอลอยู่แล้วบอลเอาเมนูผัดผัก
มันเป็นยังไงอ่ะ
ก็เหมือนบ้านเราอ่ะ
แป๊บนึงนะครับ
เอามาชิมสิ
กวางตุ้งต้ม น้ำจิ้ม
อาหารเราคนไม่รู้ว่าเพาะได้กินได้แล้วเนี่ย อยู่น้ำใส่กินผักอะไรตัวมันไทย อ่ะ
หนักอยู่นะ
นางยั่ว
เอา
เอาไหมฝั่งนู้นเอาสลัดไหม
เอา
มีปลานะฝั่งนู้นกินสลัดนะ
จืดหน่อย
ก็เป็นหน้าอะไรมันก็จะหมุนเลยเนาะอันตรงกลางเนี่ยมันจะหมุนได้
งาม
โต๊ะอันนี้ก็น่าจะหมุนได้ไหม
เดือดมาก
นั่งมาสาม
น้ำชาก็ชา เอาอะไร
ชิ้นเอาชิ้นหน่อย มีอยู่
มีอยู่นะเอาอีกไหม
อ๋อ
เขากินอันนี้ดีเนาะน้ำชาดีเนาะ คนสวงแฮะ
อะไรนะ
พี่เรียกกินน้ำชาดี แม่บิ๊กกินทะเลแบบสะใจมาก เลิศคุ้ม
แต่เมื่อเช้าฉันชอบเมื่อเช้ามาก ฉันชอบเมื่อเช้ามาก มันดูเป็นเวียดนามดี เวลาไปไหนก็ชอบกินอะไรที่แบบ
ประเทศของเขา
คนที่นั่นคนเขากินจะได้รู้ว่า รสชาติปากเขากินอย่างนี้
ไม่ไหว อย่างเนาะแบบนี้เนาะคำถามอย่างเนาะ อ่ะ
หลับ
ก็จะได้นักรีวิวสิเนาะ
เดี๋ยวเราก็ได้
บอลา
นักรีวิวก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ คันว่าถ้าจะมาปิดกั้นตัวเองไม่กินไม่กินมันก็เป็นนักรีวิวไม่ได้
อีดิฉันกินบริยานดิ ไปอยู่ตรงไหนไม่เคยว่าไม่กินไม่ได้เลยลองทุกอย่าง
ถูกปากไม่ถูกปาก
ว่าแซ่บกันแล้วไปไหม
ถูกปากคือรสชาติเขากินแบบนี้อร่อยแบบเขา
เพราะไม่งั้นชีวิตเราจะเป็นหน้าเดียวตลอดเวลา
แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าหมายถึงว่ามันไม่ได้มีใครผิดใครถูกเรื่องอาหารไงถึงว่ามันอยู่ที่
ไม่ว่าสำหรับเราอะแม่
ถ้าเกิดใครไม่ใช่สายรีวิวกินเลยก็คือไม่จำเป็นต้องไปกินตามที่เขากินกันต้องว่าอร่อย
เป็นเรา
แค่รู้สึกว่าโอเค
ฉันก็ไปรีวิวแล้วก็ฉันมากินใหม่ๆที่ว่าจะไม่มันหนักกว่านะ หมายว่าอะไรที่มันพอกินได้ก็กิน
ดูเป็นอาหารอร่อยไหม
ไม่มีอะไรนอกจากขนมปังแล้วก็
เฮ้ยหนูอยู่อันนั้นหนูอยู่ได้อยู่
หมูทอดชีส
เจอเลยอ่ะ
อันนั้นน่ะอยู่ได้เลย
เกลือโรยแบบสเต็กอะไรเงี้ย
อันนั้นอยู่ได้
ดูซีครับ
สปาเกตตี้
ขนาด มันมีซอสอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งแบบซอสอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าพวกแถวนั้นน่ะ
รสชาติมันไม่แรงรสชาติมันเบาๆ
แต่นี่มันจืดจืดทุกอย่างเลย ทะเลด้วยแบบ
คืนนี้เราก็จะมี กิจกรรมต่อนะครับประมาณ2 ทุ่ม พี่น้องขอบคุณไปหาเด้อ อากาศค่ำมาแล้วเย็นมาก คนเดินริมทะเลเต็มเลยอ่ะ
2 ทุ่มเหรอตอนนี้ทุ่ม อาบน้ำเลย
โอ้จะเจอปลาหมึกขอบคุณมาเด้ออีพออีแม่ ฉันเมื่อกี้เลยไหมปื๊ดอีพออีแม่ ฉันเป็นเบิ้ง เป็นไงพ่อเฮ็ดไหม ฉันมักเบิ้งสุมันตลกอีหลีเลย อย่ามาอย่ามาอย่ามาว่ามีเฮ็ดว่ามีเฮ็ดอย่างนั้นแม่เคยเบิ้งบอก เขาอยู่ที่หัวโป๊กโป๊กแต่ว่าคนก็เลยหัวโป๊กแต่ว่าคนเบิ้ง เหมือนนั่น ไม่ใช่ไอ้อย่างนั้นที่ว่าคนมาลอยน้ำกินแล้วนะนางไรสดอยู่ อยากไอ้ไหน กินน้ำบอกกินน้ำถือคนกับเบิร์นี้อยู่ทั้งที่ดูออกมันเป็นอะไรสดอยู่
ก็เหมือนพวกคนจีนอ่ะที่ผัวเมียนั่งด้วยกันผัวไปแล้วเมียก็ซ่อนอันนั้นไว้เนี่ย
เออคนกับเบิร์
พูดเข้าหูแต่เข้ากับบางคนดูเยอะมากเป็นล้านเลย
ถ้าเขาว่ามึง สิเห็นที่กูคิดไว้บอมันเป็น
มันก็เป็นอย่างนั้นนะ
กลยุทธ์ strategy ที่ว่า มันจะเป็นอย่างที่เราพูดไหม
หนูก็ชอบดูนะ
ที่ก็ชอบ
หนูชอบดูมากหนูดูตลอด
มันเพลินด้วย
ฟิลเตอร์ช่วยชีวิตทุกๆคนเลย
บ๊ายบาย
ของจริงคือวิ่งตะลงทะเลค่ะ
เมื่อวานแท็กยิม
คนเข้ากลุ่ม
ไหน
จำไม่ได้เลย
5,800 แล้วค่ะ
ใช่
หวานมาก
โอ้เลิศมาก
จำไม่ได้จริงๆนะแบบแรกอะ
เขาคือใครพี่อุ้ย โอ้ยคือคนละคน อุ้ยเกินไปบอ
อาจารย์
เขาบอกเป็นหยังคนเฮาก็เป็นแบบนั้น แต่มันสวยมันโอเคนะมันดูสบายตา ได้เที่ยวตลอดได้กินของอร่อยตลอด หนูกินเสร็จแล้วนะคะ อันนี้พี่ยานะคะแต่ว่าไปเขาไปไหน รถกินไปจะเสีย
พรุ่งนี้ทำอะไรดีนะ
แต่ว่ากลางนะจ้า
มานะ
เดี๋ยวว่า
ถ้าได้ไปหอด ก็ได้ผมว่าตก
แต่คำนี้ก็กลับมาแฟนคลับก็ชอบนะคือเที่ยวแบบเรียวๆ
วันนี้สนุกมากอยู่นะ
บอกในกลุ่มไหม
สนุกตอนที่ว่าเราไปนั่งเรือนั่นแหละเรือโคงเคงโคงเคง
มันบูสเอเนจีเนาะ
คือบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ดจำบึ้ด
แล้วเขาก็ร้องเพลงเราได้แบบเลิศอ่ะมัน
เออา
entertain แบบดีอ่ะ
บอกตอนนั้นฉันอินดูตลอดแต่ละคนไหม
เพลงเกาหลีค่ะ
ว่า คือว่าเห็นนักร้องเขาลองแนวว่าเห็นเพลงเขาเข้าเลื่อนนะ นักร้องอัน
เออสีของเพลงอย่างแบบเอามาถึงร้องเพลงเมลอนนะเมลอนเมลอนมันก็เลย
เขาร้องทรงอย่างแบดแซดอย่างแบด
ไม่พวกเพลงเวียดนามเขากับมวลเนี่ยหมายถึงว่าแบบกับ
ค่ะ
ดุ้ง อย่างนั้นแม่
จริงจริงจริงจัง
เออ
เออมันก็ของเขาเลย
ตอนมาเปิดเพลงแฟนแนวใดในแบบร้อยเลิศอ่ะ
กับเมลอนแม่เมลอนลองอยู่เบิด
ฉันมาแค่ไหนมีคนเตรียมอยู่ดิ
ลองเบอร์ตัวคืออย่างครับ
เตรียมเหรอ
แฟนแนวไหนก็เราจอดปุ๊บแฟนแนวไหนขึ้นเลย
มันพอดีโพด
ไม่มันพอดี
พี่ไก่น่าจะนั่นอยู่
เตรียมไว้
หรอ หรอ
มันพอดีโพด
อะไรจะมาเรียนปันชินยู
แล้วก็เป็นการ impress เนี่ย
แล้วเราทัวร์คนที่ไม่ลงเพลงดับก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่ไหมลงมาค่อยเริ่มใหม่ไหม
เป็น impress ลูก
ใช่
ก็น่าประทับใจ
เลิศอยู่
สวัสดีทุกคนนะคะ
เอายังเอายัง
เอาอันนี้ ใส่แกง
เอาปลาอยากกินปลา
โอ้เราว่าขับเราว่าเฮียเราว่าเฮีย
เอาไป
ถูก
ป้าอะไรอ่ะ
ลูกสาว
เอาเราเป็นเที่ยว ที่จะเข้าแบบ
อยากลองสดน้ำ
ก็ถึงไม่อยู่
หวานหวานเลยเหรอ
ฮะ
ก็แบบฉันอยู่
ไป
เป็นน้องโมน้องโมมาแล้ว
สิ่งไม่ที่เราได้แต่ว่า ตอนคุยเก่งไม่ชอบขอบคุณค่ะ ไม่ได้คุยแต่เสียง
อันนี้น้ำชาพี่น้องชาแบบว่าชาอีดี
ชาแบบชาแบบชาจุดๆนะคะทุกคน
ชา ชาลิ้นชาปาก
ถ้าแบบเบอร์ทุกอย่าง
ถ้าไม่ชอบปาก
ชาปานากิ
ที่สังเกตเห็นกาแฟนี่คือเขาใช้น้ำแข็งมาหน่อยๆน้ำแข็งหน่อยๆแล้วใช้น้ำใส่ กาแฟ เนืดๆ
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับแต่ละโตนะครับ
เอาคือจังเลย อ่า โอ้โห เป็นไงบ้างตัวนี้กับข้าว ทางอันนี้กับข้าวเป็นไงบ้าง เออสดชื่นไหมนี่ energy นะ นะ คือกัน ปลาทูน้อย ปลาทูน้อยยังยิ้มอยู่นะ ยูริกับข้าวเป็นไงบ้าง แต่ว่าครับ เต็มที่
เอาลูก
กินแล้วครับ
ขอบคุณครับ
แม่กับข้าวเป็นไงบ้างครับแม่
ข้าวคือถือว่าอร่อยนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะ ใครอยากทานเผ็ดก็เพิ่มพริกเพิ่มกระเทียมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ก็ตามฉบับของเวียดนามนะคะ แต่ใครออกแบบรสชาติแบบต้มยำกุ้งก็ไม่ใช่ค่ะมันเป็นแบบ ก็คือโอเคพออยากทานเผ็ดเราก็เพิ่มพริกเพิ่มอะไรได้ ก็เผ็ดแล้วก็คือโอเค
ครับ อันนี้ นักร้องโปรเจกต์ซี่ อุ้ย นี่ฮะ
จิ้งเจ้า
มันยังอีก
ขอจิ้งเจ้าจิ้งเจ้าค่ะ
ทิ้งเจ้า
มาเด้อค่ะทุกคน
สิไปจีนแล้ว
อันโมเมนเบียร์
น้ำอะไรนะ
น้ำชา
น้ำชา
เป็นชาอูหลงที่คัดมาพิเศษ สวัสดีเย็นซีทุกท่านนะคะแต่สิว่ายังไงกิน
ปาดคนเบิ่ง4,000 กว่า
อาหารมาอร่อยมาก
อุ้ย น่าอร่อยมากนะครับนี่เป็นตัวแอดมินของเรา
ไปกินกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่มาก
ยอดเลย โต๊ะ แม่ครับพี่
โอนตังมาให้จากเกาหลี FC ที่เกาหลีค่ะ
เป็นไงครับกับข้าว ว้าว ขอบคุณ ใครครับขอบคุณ FC หน่อยขอบคุณ FC หน่อยมี FC โอนตังมาให้นะครับพี่เก๋ไก่นะครับ
จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่พี่เพิ่งขออนุญาตเขาพี่ก็เลยอนุญาตให้เขา
จากเกาหลีเลยเกาหลีโอนมาเวียดนามเลยทีเดียว
แล้วจะไล่กลับ
เป็นจังไดครับ
ก็อร่อย มีรสชาติขึ้นก็วันตอนเช้าแล้ว มีรสชาติขึ้นแต่พรุ่งนี้จะไปกินข้าวจี่ปาเต๊ะเดี๋ยวจะพายูริไปกินกับสกายแล้วก็นอน เคยกินข้าวจี่ปาเต๊ะ
โอ้ เวียดนามก็มีข้าวจี
ข้าวจี่ปาเต๊ะคำว่าข้าวจี่เขาเนี่ยเราคิดว่าเป็นข้าวนะข้าวจี่แบบบ้านเราไม่ใช่นะข้าวจี่ปาเต๊ะก็คือ เป็น เบอร์เกอร์ที่เขาเอามา adapt ใหม่ ย่าเคยเห็นขนมปังแข็งๆบอลใหญ่ๆก่อนแข็งๆเขาจะผ่าครึ่งใช่ไหมเขาก็จะย่างให้กินแล้วผ่าครึ่ง
อ่า อ๋อ
แต่ก็ซิมีเศษหมักฮุ้งเป็นส่วนผสมแล้วก็มีใส่นั่นใส่มีแบบนี้ประเทศลาวอันเดียวกัน เขาเรียกข้าวจี่ปาเต๊ะอร่อยมาก
พี่เหวินเป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกครับผมมีความสุขครับ
เมื่อยบอเมื่อยบอ
ก็เมื่อยครับผมเพราะว่าหยีบอยู่เรื่องเครื่องแล้วแล้วก็
<laughs>
หยีบกับพ่ออิ่มมาได้หรอกพี่น้องเพราะกำลังสิหยีบเดี๋ยวจะเป็นเสียง
ตื่นแล้วค่ะ
เสียงคนอยู่ข้างๆไหม
ไม่แล้ว
ปาด จากใครครับนี่จากใครครับพี่แอนนี่ พี่แอนนะครับจากใครครับ อันนี้ใคร FC เกาหลีโอนมาให้น้องยูรินะครับ พี่อะไรนะครับพี่อะไรนะ พี่ อ๋อ ขอบคุณครับ
สุดยอด
ครับ
กำลังว่าสิรับแซ่บๆครับนี่ถามพี่อุ้ยให้แล้วเป็นยัง
นี่เป็น
แซ่บกระโมง
คือเรานอนแสบกับโม
เสียงโกนมันขับเครื่องพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้เดียวโกนเนี่ยขอผมอยู่ได้
โอ
นะครับผมได้หยิบเรื่องเครื่องข้าวนึงพี่อุ้ยได้หยิบหลายกระโมงนะครับผม้
้ โอ
ลงเครื่องมากกับมวนอย่างเดียวครับผมยิ่งเหนื่อยเลยครับ
นอนแสบกับโมเลย
กาแฟไปทางแก้วผมเลยกาแฟเวียดนามอร่อยมากหมดไปสามแก้ววันนี้
อร่อยมาก ใช่พี่เหวินกินกาแฟเวียดนาม
นอนรับมันสินอนรับบอ
เจ้าสิรับจังไหนมือนี้
จะสิรับจังได ผมอิ่มสเต็กฟูชินจังผมกินอะไรไม่ได้เลยวันนี้
เอาอินแบบว่าพี่ย่า
อิ่มแห้ง
คอยก็อิ่มแต่ว่าคอยก็ต้องกินเพราะว่ายังมาแรงประหยัดไปอยู่ ก็ต้องอัดไว้
เป็นยังไงครับกับข่าวครับฟูชินจังครับ
มื้อนี้ถือว่าโอเคเต็ม10ให้10เลยเพราะว่ามันมีอาหารที่เรากินได้ แต่ว่า ต้มยำข้าวเจ้าเนี่ยมันจะบรสชาติจัดๆคือคนไทยเนาะ
แมน
คนไทยสิมาคือเปรี้ยวเค็มประมาณนี้เผ็ด
ต้ม
แต่ว่า